ก็คือวันนี้จะเน้นหลักในการซ้อมคือการบิวอัพเวลาเขาเล่นในขึ้นบอลประตูเขามา นี่เช็คมา
โอเคขยับข้อเข่าขึ้นลง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม ขาตรงค้างไว้ โอเคเหยียดแขนตรงลำตัว ลำตัว ลำตัว เปลี่ยนเลย
โอ้
そうそうそう。片これ片付けた後に
ปล่อยไว้หรือว่าเอาออกครับเอาเอาออกเลยครับเดี๋ยวจะให้เขาลดน้ำ
ไปที่ข้าง ไปที่ข้าง โอเครับได้เลย โอเคบิดสะโพก บราโว บราโวบรา บรา ฮึบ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 ติ๊กสองไปเลยยาวขึ้นอีกยาวขึ้นอีก ยาวขึ้นอีก ยกขาลง ติ๊กสอง ฮึบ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  กลับไปเดินกลับไม่ต้องรีบ ไปไปไป ไปยาวหน่อยยาวหน่อย ยาวหน่อย โอเคไม่ได้ที่บ้าน ขอบคุณ